แบบนี้เขาเรียกว่าหัวปักหัวปั๊มหรือไม่ซินดี้กับล่าสุดนี้นะคะซินดี้คิมเบอร์รี่แฟนสาวสุดสวยของ ทางด้านของเดเล่อัลลี่กองกลางชาวอังกฤษที่เดินทางไปพักผ่อนกับหวานใจที่เกาะอิบิซาในประเทศสเปนค่ะเธอเป็นนางแบบในวัย 24 ปีทำเอาโซเชียลเดือดด้วยการที่อวดภาพขณะนุ่งบิกินี่สีดำสุดวาบวิวนะคะโชว์เรือนร่างของเธอเซ็ตใหญ่ค่ะงานนี้ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงเตะตาชาวอังกฤษทำไมถึงหลงรักเธอกันแบบหัวปักหัวปั๊มขนาดนี้ที่ผ่านมาทางด้านซินดี้คิมเบอร์รี่เองก็เคยสร้างความฮือฮามาแล้วล่ะค่ะในเทศกาลเมืองคานครั้งที่ 76 นะคะที่ฝรั่งเศสหลังจากที่เธอนั้นจัดชุดซีทรูแบบว่าบางเบา no bra สวมใส่จีสติงอวดบั้นท้ายเดินเฉิดฉายอยู่บนพรมแดงมาแล้วสำหรับเธอคนนี้นั้นนะคะเป็นชาวเนเธอร์แลนด์ค่ะถือได้ว่าพลิกผันสุดขั้วเลยเพราะว่าเธอเป็นพี่เลี้ยงเด็กในสเปนก่อนจะกลายเป็นที่สนใจทั่วโลกเมื่อจัสตินบีเบอร์ศิลปินนักร้องดังกล่าวถูกใจในตัวเธอก่อนจะโพสต์ภาพและพร้อมขอให้กับหลายๆคนช่วยตามหาเธอว่าเธอคือใครในเวลาต่อมาก็มีแฟนๆตามหาเธออินสตาแกรมจนเจอค่ะทำให้กลายเป็นเป้าสนใจของคนทั่วโลกก่อนจะผันตัวมาอยู่ในวงการนางแบบทำให้เธอมีคนติดตามในอินสตาแกรมมากกว่า 7 ล้านคนขณะที่เดเล่อัลลี่นะคะเป็นดาวเตะของเอฟเวอร์ตันฤดูก่อนก็ถูกปล่อยตัวให้ทางด้านของเบซิกตัสสโมสรในซุปเปอร์ลีกตุรกีนะคะยืมตัวใช้งาน 1 ฤดูกาลค่ะมีผลงานลงสนามในเกมลีกที่ 13 นัดทำให้ 2 ประตูทำได้ 2 ประตูก่อนโชคร้ายจะได้รับบาดเจ็บหนักต้องพักยาวและกำลังอยู่ในช่วงของการพักฟื้นนั่นเองล่ะค่ะ